ทั้งหมด แถวตรง
ต้อง
วันทยาวุฒ เรียบอาวุธ
ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ทำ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 
ปั๊มปั๊ม เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับเราจะมาเล่นเกมเกมอะไรวะชื่อเกมอะไรวะ
Mini World
Mini World of Light นะครับ Offline ครับ Offline พูดผิดครับ มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ ทุกคนเข้าใจป่ะพวกมึงอ่ะพวกมึงทำตัวดีๆนะเข้าใจป่ะ
โอ๊ยกูเล่นไม่เป็นว่ะอุ้ย
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตีกูดิน้องมึงอย่าเพิ่งตีกูน้องเดี๋ยวกูตั้งค่าเกมแป๊บนึงเชี่ยมา
เล่นไม่เป็น
ไปทุกคนทำตามหน้าที่มานี่เดี๋ยวกูจะบอกหน้าที่มา
มึงคนไหนอ่ะ
พี่บอลกูด้วยกูจมน้ำกูจมน้ำ
มึงมาฟัง
เอ้าใครตีกู
มึงขึ้นมาดิ
อ๋อเหรอกูขึ้นก็ได้วะ
มึงฟังพวกมึงฟังนะไอ้นี่นะ เอาใครตีกูเรากูจะตายแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์พวกมึงไปแยกหากันไปช่วยกันหาไม้ไปช่วยกันหาไม้ก่อนเลยไปหาไม้เลย
บอลพี่บอลมานี่
โอเค พี่บอล
พี่บอลกูมีอะไรให้พี่บอล
กูมี
เหี้ย
พี่บอล
เฮ้ยเอามึงให้กูตีกูทำไมล่ะ
กูมีอะไรจะให้พี่บอลดูนี่พี่บอลเอาไปกูให้มึงไปแล้ว
สวย
โคตรเยอะไอ้เหี้ย
พี่บอลกูหาหินนะ
ไปช่วยกันฟาร์ม เดี๋ยวเราจะไปหา
พี่บอลกูหาหินนะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาทำเลสร้างบ้านกัน
พี่บอล เอ้ยไปไปไปวิ่ง
ไม่พี่บอลกูหาหินกูหาหินก่อน
พี่บอลอยู่ไหนวะพี่บอลอยู่ไหนวะพี่บอลอยู่ไหนวะ
อยู่ ในใจครับอยู่ในใจ
เอากูถามดีๆพี่บอล
เฮ้ยพี่บอล
แล้วมึงจะมาตีกูทำไมหลายสมัยเฮีย
ใครตี
อันนี้มาช่วยกูหาหินหน่อย
ใครตีพี่บอลดูเอ้า
ไอบีมาช่วยกูหาหิน
เฮ้ยพี่บอล
พี่บอล
หน่อย
ไอ้เหี้ย
เยี่ยของกูโอ
โดดเนี่ย้
ยเหี้ย
กลุ่ม
โอ
ไอ้กลุ่ม
้
กำลังมาแล้ว
เฮ้ย
กูตีพี่แล้ว
กูกับกู
ใครอ่ะ
กัน
พี่บอลฆ่าใครอ่ะ
เหี้ยของกูหายหมดเลยของไม่ดีของกูหายพี่บอลแม่งยิงกู
ก็มึงมาเกรียนกูทำไมล่ะครับ
ตีกูอ่ะ ไอ้อะไรกูไอ้เหี้ยจะตีไม้อ่ะ
ไอ้เชี่ย
นี่กูครับ เออเอาไป
ขาขวานดีกว่าเฮ้ยมืดแล้วไอ้สัตว์ทุกคนอยู่รวมกันไว้
พี่บอลมึงรอกูก่อนดีซัดมึงดูดิกูอยู่คนเดียว
เฮ้ยไปตรงไฟไปตรงไฟไปตรงที่มีไฟไปตรงที่มีไฟ
มา ตรงที่มีไฟมานี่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 
ตรงนั้นมึงมีไฟเหรอสัส
แม่ง งานเจอหินเนี่ย
พี่บอลตั้งชื่อไงอ่ะ
ใครวะเนี่ย
เอาดิ
ตั้งชื่ออะไรก็ได้
เว้ย
เนี่ยจำชื่อได้
มาทุกคนมาดูหน้าเหมืองไอ้สมหมายอยู่ไหนไอ้เชี่ยนี่
พี่บอลเจ๊กดตั้งชื่อแล้ว
ดูก็ตีดิ
อย่ามายุ่งกับกู
พี่บอลกูต้องการ
เรื่องมากกว่าเซฟเล่นทำไม
เอาคุณอยากเล่นอ่ะ
แล้วมึงมีบอลข้อคุณหินก่อน
กูไม่เล่นก็ไม่เล่นเนาะ
ไปขุดเสียที่ดิเพื่อนใจเย็นไอ้ที่มึงจะตายแล้วน่ะ
เนี่ยแล้วเรื่องมันจะรีไหมวะเรื่องมันจะรีไหมวะ
ถ้าคนที่เข้าใหม่ คนที่เข้าใหม่ต้องทำยังไงวะไอ้ภูริน
ทำ อะไร
ไอเซมจะเล่นด้วยอ่ะ
อ๋อก็กดเลือกชื่ออะแล้วจะมึงจะเอาตัวไหนมึงก็เลือกตัวนั้น
ไม่ของมึงเลย
ต้องใส่ UID มาเลยใช่ปะใส่ UID มาเลยใช่ปะ
ใช่ไม่อยู่ดีมันให้มาเอง
ก็แป๊บนึงแต่
มึงแค่เลือกชื่อแค่นั้นอ่ะ
ไม่หมายถึงจะเข้าห้องจะเข้าห้อง
นี่
ตีกู
นี่บน
มา
อีกรอบนึงกูไม่เล่นละตีกูอีกรอบนึงกูออกละไอ้เหี้ย
หัวเนี่ยบนหัวเนี่ย ไปไปไปเร็วขึ้นไปเอ้ามึงตีกูทำไมล่ะน้อง
ไอ้สมัยเอาอุปกรณ์ไหมอุปกรณ์อ่ะ
ไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไอ้เหี้ยใครตีกูเมื่อกี้นี้เวน
ช่วยกันช่วยกันฟาร์มช่วยกันฟาร์มครับช่วยกันฟาร์ม
ตาย
ใครตีกู
เอามานี่ขออุปกรณ์หน่อยดิ
อยู่ในช่วงฟาร์มอยู่ในช่วงฟาร์ม เอ้าตีกูทำไมอะสมัยเอ้า
กูลิ้น ลิ้นเอ้านึกว่าแต่กูลิ้น
อะไรอะไร
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูเสิร์ฟแม่งเลย
เนี่ยโทรศัพท์กูกระโดดอยู่เนี่ยเอาไป
เอ้า เอาของมาดิขอของหน่อย
กูรู้มึงจงใจฝาด
จงใจเหี้ยอะไรครับ
ระวังนะมาวางตัวดีๆนะมึงอะ
มึงอะไรครับ
ระวังโดนนะมึงอะไอ้เชี่ย
อุ้ยโทษ เอาอาหารไปแดกไป ไอ้เชี่ยกูแค่นี้พออย่าลึกโว้ยมึงลงมาทำเชี่ยอะไร
ก็จี้ดิ
ไหน
เอ้ยเหี้ยเออ
ได้พี่ครับของดีกว่าวะ
เดี๋ยวกูขอรับของแป๊บนึง
ครับนี้
นนกดจี
แล้วก็ที่ขุดเหล็กเยสครับครับที่ขุดเหล็กได้ละ
ไอ้กดหิน
ขุดหินเออช่วยกันขุดหินเซฟเซฟมีที่ขุดเปล่า
นี่
โอเค
แป๊บนึงกูขอไปอันนู้นก่อน
เอาพี่หู
ไม่เจอแร่เลยอะ
ไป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 
เอาไปเอ้ยใจเย็นน้อง ไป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  ขุดไปขุดไปน้องๆไอ้นี่พี่อันนี้พี่ อะโยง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  เนี่ยคนนี้พี่
พวกเราโคตรเยอะเลย
พี่ต้องอยู่ตรงโต๊ะครับกูเจอได้หมดอะผีตรงไหนพี่ก็ไม่มีผีปะมีนี่หว่ากูลืมละ มัน
ดาวพี่แล้วของไม่ตกปะ
อยาก
โอเคไปนึงโอเคพี่บอลตามผมมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่บอล
กูไม่บอกอย่าหรอกไม่บอกอย่าหรอกถาม
กูจะพาไปเอาดาว
ทำไมวะ มึงจะฆ่าผีเหรอ
ไม่เวลาพี่ตายอ่ะพี่ใช้ดาวเกิดได้แล้วของไม่ตกตาย
กูรู้แล้วมึงจะไปเอาดาวตรงไหน
มึงเห็นกูไหมน่ะกูอยู่ข้างนอกน่ะปากตั้งนี่มึงเหรอ
เฮ้ยกูเจอเหล็กนะเหมือนกูเจอเหล็กนะ ไอสัตว์ขุดดินนี่หว่า เฮ้ยเราเฮ้ยเดี๋ยวพี่เป็นคนสร้างบ้านเองนะเข้าใจปะ เดี๋ยวพวกเองเข้าใจไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่สร้างบ้านเองนะเว้ย
เข้าใจครับ
เออเดี๋ยวพี่จะเป็นแบบพี่จะเป็นหัวหน้าเองหัวหน้าครอบครัวเอง มึงอย่างโง่ดิครับน้อง
กูจะตายกูมาช่วยแล้ว
เต้โปเต้เอาไหมโปเต้โปเต้
เพื่อนรอเก็บดาวเลย
อ่ะ ให้
เอ้ยดาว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 อยู่ไหนดาวอยู่ไหน
ไปกูจะไปแลกของกัน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้าเก็บดาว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 
ตัวไอตัวหนอนลงมาทำไมมันเป็นทำไมมันเป็นตัวธรรมดาวะ
เก็บดาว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 
เฮ้ยใครของพวกมึงมาในกล่องกูเก็บไปแล้ว
สวยสวยกูมี24 ดาวสวยกูมี24ดาว
กูมี45
สวยเอาดาวไว้เกิดเอาดาวไว้เกิดเอาดาวไว้เกิดสวยมี40ดาวสวย ไอ้สัสสวย
ใครขาดอะไรไปเอาในกล่องเลยแบบที่ขุดไม้อะพอ
ไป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 ทุกคนลุยกันต่อครับฟาร์มกันต่อครับทุกคนฟาร์มกันต่อครับทุกคน
วันนี้ใครวะเนี่ย
เซฟได้กี่ดาวเซฟ
ของเนี่ย
โอ้มึงได้2ดาวมึงเก็บยังได้2ดาววะ
เดี๋ยวพี่บอลเดี๋ยวผมเอาดาวให้เซฟ
แล้วดาว
เซฟเอาดาวกับไอ้นุ่น มันแบ่งดาว
มันดาวมากแล้วมันดาวมากแล้วมันจะทำไงได้วะ
เก็บไว้เกิดไงเอาไว้เกิดได้
ขอหน่อยได้ไหมกูไม่มีสักดาวเลยอะไกโปเต้
ถ้าเกิดแล้วของจะไม่หายใช่ป่ะไอ้ภูริน
ไอเซฟเข้ามาก่อนไอเซฟเอาไปเนี่ย
เซฟเอาดาวกับพี่ก่อนเนี่ย
ไม่พี่บอลมันเก็บไปแล้วให้มันเปิดเอาดิสูงสุด5ดาว มี2กล่อง
ผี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 ร้อยเชี่ยใส่แม่งเลยดิครับเฮ้ยกูแตกกูแตก
ดาวแม่ดาวแม่นั่นไง
ไอ้เหี้ยต่อยแตกเฉยนะไม่ใช่ใครหรอกไอ้สัตว์เพื่อนนี่แหละยิงกูอะ
พี่บอลลงเร็วลงมาขุดเหมืองเพื่อมัน
ใครอยู่ข้างล่างอะ
ตรงไหนกูตกลงมาในเหมือง
ผมใกล้โปเต้สองคน
เฮ้ยเฮ้ยเหมืองนี่หว่าไอ้ภูริน
เฮ้ยเหมืองเหรอเออว่าเหมือง
เออไหวเฮียเอ้ยกูเจอถ่าน
เฮ้ยเหมืองอะไรอ่ะไอ้พวกมึงขึ้นยังไงอ่ะ
เอ้ยกู เจอถ่าน
เออแล้วมึงจำทางด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ขึ้นไม่ได้นะแก ว่าไงเซฟ
พี่บอลกูเจอเหล็ก4ก้อน
สวยสวยสวย ไปไปเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพอเราฟาร์มเสร็จคืนนี้ปุ๊บเพียงนะเหมือนเดิมเลยภูริน
พี่เอาไม้ไปเนี่ยแล้วก็เอาดาบไป
ไม้ยังไปเก็บไว้ในห้องเก็บของก็ได้
เอามาดิเอาไป
ไม่ทันละกูเก็บมาละที่อย่าทิ้ง พี่มันฟาร์มอยู่เซฟ
กูไปหาเลขกันมามีเวล46กูพอแล้ว
ไอ้ภูรินไปหาแร่นะไอ้แซฟช่วยพี่หาไม้นะแซฟ แซฟไม่ได้อยู่ในดิสนี่หว่า อ๋อไอ้แซฟออกจากเกมแน่เลย คอมพังป่าวะคอมมันน่าจะดับไปแน่เลยไฟดับไอ้สัตว์
มันจะไปหาเลข มีตัวเหี้ยอยู่ข้างล่าง เอาบันไดนี้วันกูลงไปกูไม่มีทาง
เอาเฮ้ยมายังไงวะเนี่ย
ไอ้สมัยเองหาอะไรอยู่
นี่ไงขุดนี่ไง
ไอ้สมัยใกล้ภูรินหาแร่อะไรก็ได้นะ
พี่หมายไปหาด้วยกันมันรู้
หาอาหารด้วยนะสมัยเข้าใจปะ
หมายมันรู้
ไม่มีดาบครับพี่
อะไรนะ
เอามาเนี่ยเอาไป แล้วก็เอาที่ขุดเหล็ก
เดี๋ยวพี่ไก่แซดทำบ้านเองพวกเองก็หาแร่
ทางขึ้นอยู่ทางไหนลืม
ตามมา
โทษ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 
เนี่ยตามขึ้นมาดิ
ใครไม่จำหา
ลงไปหาแร่ยาว
กูไม่มีอาหารเนี่ยกูจะตายแล้วเนี่ยกูติดอิ่ม
ๆตายแล้วก็ใช้เลเวล
กูไม่มีกูเลเวล0อยู่เลยเนี่ย
ไปไปไป
ใค จะเอาเลเวลอีกไหม
กูเอามา
แชมเดิม
ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยปูดิน
อยู่ข้างล่างไม่เดี๋ยวกูขอเอาก่อนมีเยอะ ไม่ต้องกลัวมีเยอะจุดพลุทีนึงได้มี50ดาว
เฮ้ยอย่าเพิ่งให้ดาวอย่าเพิ่งดาวเดี๋ยวกูไปเอาด้วย
ไม่พี่บอลผมมีเยอะเลย
เร็วให้กูมากูจะตายแล้วกูจะหิวข้าวตายแล้วเนี่ย
ไม่ถ้าหิวข้าวตายอ่ะเลือดมันจะไม่ลดหมดมันจะเหลืออยู่หนึ่ง เอาโหล
เหรอ
เอา กูหลุดจากห้องเฉย
อ้าว
เอ้า
นะ
ทำไมหลุดวะ
เหี้ยอะไรเนี่ยคุณแพ้
ไอ้เหี้ยคนสร้างห้องคนสร้างบ้านไม่ช่วยกูอีกแล้วคนสร้างบ้านแม่งไม่มาสักทีวะ
หมาย
ดาบกูหายหมดแล้วไอ้เหี้ยดาบกูไม่มีแล้วไอ้สัส
หมายเราขึ้นมาข้างบนเลยขึ้นมาเร็ว
กูอยู่ไกลปะเนี่ยทำไมกูอยู่ไกลยังวะ
ใครวะเนี่ยใครให้กูเนี่ย ไอ้บีมเหรอ
พวกเอ็งอยู่ที่เดิมกันปะ
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม พี่ว่อนนะไปไกลกว่าเขาเลยน่ะ
สมัยขึ้นมาดิ โอ้ยโอ้ย สมัยตามมาเร็วเดี๋ยวจุดพลุดาว เราเก็บดิ เราเก็บดิออกมาเนี่ยเห็นไหมเลเวลอ่ะเก็บให้หมดเลย มีเยอะไม่ต้องห่วงมี150ดาวอ่ะ กูมี50แล้ว เก็บเลย100ดาวก็พอแล้ว
ไม่รอกูเลย
พี่บอลผมมีร้อยไม่เดี๋ยวถ้าพี่จะเอาผมก็บอกใหม่ให้ได้พี่ก็กลับมาดิ พี่เอาไหมล่ะ
เซฟอยู่ไหนอะเซฟ
เย็น ได้เดี๋ยวกูเบิกให้ มีเยอะเลย โอเค แล้วนึง
รอยแซดเข้ารอยแซดเข้า เฮ้ยมึงยิงหลายอันจังนะ
มีเยอะ
ไอ้เหี้ยเครื่องกระตุกอะไรเหี้ยเครื่องกระตุกเครื่องกระตุก
เก็บ
กระตู
เอาขอโทษใครวะเนี่ยกูตีใครวะ
ไม่ ไม่
NPC มีอะไรวะเนี่ย
ไม่
มึงคราฟอะไรอะ
ไม่
เฮ้ยคราฟธนูนูขอโอ้โหใครคราฟธนูวะ
ไม่เดี๋ยวกูให้ ไม่โอเค
ซิลิก้าเนี่ยไปทำอะไรได้
พี่บอลมาเอาข้างกูดิ พี่บอลกูมีกางเกงเพชร
ไหนไหน
เอาเปล่า เอาเปล่า
มามามา
ขอดาบหน่อยได้ไหมขอดาบหน่อยได้ไหม
มามามา
เอานะเอาพี่บอลเอาไปแล้วก็เอาที่ขุดนี้ไป พี่บอลเอาที่ขุดมาให้กูดีกว่ากูไปหาแร่
โอเค
เดี๋ยวขอดูก่อน
ไม่ทำเตากันนะเดี๋ยวครับเนื้อให้เดี๋ยววันนั้นเนื้อให้ เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
จอยแชทเข้ามาเดี๋ยวเราไปทำบ้านกันตอนเช้า
ใครโดนฆ่าตายวะ
เชฟดวงค่าเหรอ
เอบีมไอบีมโดนฆ่า
อู้ยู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 มีของดี
อ๋อนี่ไงคือป้าพี่บอล
แดกดาวสักที
เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเออค่าเนี่ยมันคามเนี้ยได้เนี่ยเจ๊กะ
ไหนครับอันไหน
เพื่อน
เซฟไปเอาดาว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 
เก็บเก็บเก็บกูเก็บแล้ว
ฮะ มานะ มา
ไม่กูต้องการดาว
ไป 30 30
ไอ้เหี้ยกูตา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 ยใครตีกู
ไม่รู้
เชี่ยดาวหายไปหมดดาวไปหายไปหมด
แต่บอกเลยว่าเจ๊ได้หอด
เธอได้อะไร
38
สวยเก็บไว้เกิด
อ่ะมาดิเกิดได้ดู
ไอแชทมายังวะไอ้เหี้ยใครออกไปไหนไกไอ้ภูริน
เออ ไป
ไปออกยังไม่มี
เออได้ดาวอีก
ไอแชทไปไหนวะ
อะไร
ใน NPC
ใครเนี่ย
เย่กูเหลือ8 ดาว
เพื่อนเจ๊หุยดาบใครอ่ะ
อ้า
ดาบใครไหนบอล
มึงเอาหัวมึงเอาหัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้าใครตีกู
มี5 คนแล้วนี่ อ๋อเซฟด้วยนี่หว่า เอ้ยผีมาผีมากูจัดการเอง
พี่บอลจัดการเหรอมันจะรีบเฟซอยู่
อันนั้นมันวัวไม่ใช่เหรอพี่บอล
มันจะเล่นอยู่
เออพูดผิด
พี่บอลดูนี่นะ
พี่
พี่บอลดู
เจ๊
ดู
ยังขอ
ใครแม่งซื้อไว้เหี้ย
อีจะบายแล้ว
กูนี่ซื้อดาวจะเหลือ
พี่บอล
8
พี่บอลเห็นคนใส่เสื้อกรอบเพชรว่า
เห็น
ขอเซฟเอง
เซฟเอาจากพี่ไปแน่เลยกูว่า
เฮ้ยเจฟเรียกมา
เซฟแรกมาเหรอ
เออ
เจเซฟแรก
พี่บอล พี่บอลอยากได้อาหารไหม พี่บอลอยู่ไหน
เงินดา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไอบีมึงไปฆ่าน้องทำไม โอ้ย
ใครตีนเจ๊มา
โอ้ย เอา NPC ตาย
เฮ้ย สวย MP ตายเฮีย
แล้วเคยตายวะนั่น
เทปตายใครตาย
ไอบีม
ไม่รู้
แล้วไม่กดเกิดใหม่อ่ะ
มันก็ไม่รู้ พี่บอลแต่ผมขอไปแอบ
กูกินเนื้อเน่าไอ้เหี้ยกูกินเนื้อเน่า
โอ้
พี่บอลเนี่ยถ้าใครอยากได้อาหารเนี่ยกูเสกวัวไว้2 ตัวเอาไป
มึงเก่งวะเสกวัว
เอ้า
มันจะตี
ใครตีกูไอ้เหี้ยบีม
จะ
นี่ไงพี่บอลจำมันนี้ได้อีกด้วย
พี่บอลเดี๋ยวผมขอแอบรับของก่อนนะ
บอลดูจำบอสพี่บอล จำบอลนี้ได้ ให้เจฟทราบไหม
ไม่ต้อง
ถ้าแม่ชอบผู้ชายแบบแปลก
เมื่อไหร่จะเช้าว่าตัดคลิปยานเลยกู โอเคเดี๋ยวพี่ปิดคลิปเลยแล้วกันนะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำการปิดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวพอเช้าแล้วเดี๋ยวผมจะเปิด EP เป็น EP 2 นะ ก็พี่จะทำอะไรใน EP 2ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะและอย่าลืมดูด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ